สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนักเตะ การย้ายทีมการเสริมทัพของอาร์เซนอลมาฝากนะครับแล้วมันก็มีข่าวที่แสดงถึงสิ่งที่มันเชื่อถือไม่ได้หรือเปล่านะครับในเรื่องของการข่าวของ ทางด้านสื่อต่างๆเพราะว่าล่าสุดมันมีการเปิดเผยว่าลูซาน วลาโฮวิกเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับในกรณีที่มีการติดต่อให้เขาย้ายมาร่วมทีมกับอาร์เซนอลนะครับนอกจากนี้วันนี้ก็ยังจะมีข่าวความเคลื่อนไหวใน นักเตะรายต่างๆที่เราให้ความสนใจอยู่นะครับแฟนอาร์เซนอลอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับวันนี้เรามีการประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการของนักเตะรายแรกในซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่สิ่งที่น่าสนใจนะครับตามที่แฟนบอลก็ทราบดีว่าเราเนี่ยได้มีการติดตามเทียวไลเทียวคือจะให้ดูซาน วลาโฮวิกเนี่ยย้ายมาเล่นที่อาร์เซนอลให้ได้นะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาจนแล้วจนรอดเนี่ยเราก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าปากหวานด้วยนะครับบอกว่าฝากหัวใจไว้ที่ยูเวนตุสแล้วพอถูกถามว่าเหมือนมันใกล้เคียงขนาดไหนในการที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลอะไรแบบนี้มีความเป็นไปได้บ้างไหมอะไรแบบนี้นะครับเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้รับการติดต่อจากใครเลยนะครับโดยส่วนตัวไม่ได้คุยกับใครเลยแต่ว่าไม่แน่เอเย่นของเขาเนี่ยอาจจะพอรู้เรื่องแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องนะครับมันก็มีคำถามแหละว่าตกลงเอเย่นรู้เรื่องไหมเป็นไปได้ไหมที่เอเย่นรู้เรื่องแล้วเอเย่นจะไม่บอกกับนักเตะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอครับ มันก็เชื่อได้ยากนะผมว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างมีเงื่อนงำนะว่าตกลงยังไงถ้าเราไปถามเอเย่นเอเย่นอาจจะบอกว่าก็พอรู้หรือว่าจริงๆแล้วเอเย่นกับนักเตะเนี่ยไม่ได้รู้เลยเพราะว่าตามข่าวตอนนั้นก็บอกว่าเอเย่นเนี่ยไม่รับโทรศัพท์ด้วยเหมือนตัดการติดต่อไปเลยอะแต่จริงๆอาร์เซนอลเนี่ยพยายามที่จะติดต่อกับฟิออเรนติน่ามากกว่าหรือเปล่าเรื่องมันไปอยู่ที่ตรงนั้นคือมันเป็นการคุยระหว่างฟิออเรนติน่ากับอาร์เซนอลไหมแล้วเรื่องมันยังไม่ลงตัวตรงนั้นมันยังไม่ได้ลงไปเอเย่นนะครับนี่ผมว่ามันก็น่าจะออกมาในมุมแบบนั้นนะครับทำให้อาร์เตต้าก็ยังคงต้องปวดหัวต่อไปในการที่จะค้นหากองหน้าที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับมาร่วมทัพถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่มีความชัดเจนมากพอที่เราจะสบายใจได้นะครับ แม้แต่กรณีของกาเบรียล เชซุสที่มีข่าวมาตลอดนะครับในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี่เราก็ค่อนข้างมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับตามข่าวก็คิดว่าอาร์เซนอลมั่นใจจนล่าสุดมีข่าวว่าอาร์เตต้าออกการหงุดหงิดที่อาร์เซนอลไม่สามารถที่จะปิดดีลกาเบรียล เชซุสได้สักทีหนึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าในการเป็นมาเป็นไปของข่าวแต่ละข่าวที่เราเสพอยู่ทุกวันนี้เบื้องหลังของมันเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่แม้แต่ในกรณีของกาเบรียล เชซุสเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอาร์เตต้ากับเอดูเนี่ยฟันธงแล้วนะครับยื่นแผนงานให้กับทางด้านเจ้าของและทางด้าน CEO ทางด้านบอร์ดบริหารแล้วนะครับก่อนหน้านี้อาร์เตต้ากับเอดูก็ได้พูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะว่าชัดเจนแล้วแผนงานเนี่ยได้ยื่นให้กับทางด้านผู้บริหารแล้วแต่ว่าเมื่อแฟนฟอรัมรอบที่แล้วเนี่ยก็ได้มีเรื่องพวกนี้ออกมาเหมือนกันนะเรื่องที่หลังจากนั้นมีการต่อสัญญากับอาร์เตต้าเนี่ยเหมือนมีข้อมูล ว่าทางสโมสรเนี่ยสนับสนุนอาร์เตต้าเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าอาร์เตต้าไม่ออกมาปฏิเสธนี่แปลว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่อาร์เตต้าอาจจะออกอาการหงุดหงิดแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมองก็คือว่าข่าวไปเอามาได้ยังไงว่าอาร์เตต้าหงุดหงิดคือแหล่งข่าวใกล้ชิดอาร์เตต้าขนาดไหนที่ออกมาให้ข่าวเรื่องนี้จริงๆมันอาจจะเป็นการพูดไปเองเป็นการมโนไปเองของนักข่าวหรือเปล่ามันไม่มีหลักฐานชัดเจนนะว่าอาร์เตต้าหงุดหงิดเรื่องนี้แต่จริงๆเราก็อยากให้เป็นจริงนะเราอยากให้อาร์เตต้าหงุดหงิดเพื่อไปกระตุ้นบอร์ดพอสมควรเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เราก็มีข่าวว่าทุ่มเงินไปจำนวนหนึ่ง51 ล้านปอนด์หรือประมาณสัก60 ล้านยูโรเนี่ยแต่มันก็ไม่พอนะครับในการที่จะโน้มน้าวใจให้นาโปลีเนี่ยยอมขายนักเตะตัวท็อปของเขาอย่างวิกเตอร์โอซิเมนนะครับเราก็รู้กันดีอยู่ว่านาโปลีเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้าง ขายนักเตะยากนะเขาไม่ค่อยอยากขายอย่างคูลิบารี่เนี่ยเคยมีข่าวว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจแต่ว่าก็ไม่ได้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นสักทีนะครับเพราะนั้นถ้าจะคิดจะซื้อขายนักเตะจากนาโปลีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างยากนะครับก็ยังไงก็คงยังต้องติดตามกันต่อไปเรายังคงมีความหวังนะครับจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยผมดีใจนะที่เรามีข่าวว่าเราสนใจนักเตะคนนั้นคนโน้นคนนี้ถึงมันจะเป็น10มันจะเป็น20มันก็ยิ่งดีอ่ะสนใจไปเหอะมองไปเยอะๆพลาดตัวหนึ่งเราก็ยังมีโอกาสได้ตัวหนึ่งต้องยอมรับว่าในตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะแต่ละตัวนะมันมีหลายคนมากอย่างแม้แต่สกามาก้าอย่างเงี้ยก็ได้ข่าวว่าเรายื่นไปแถวๆ30 ล้านปอนด์นะบวกลบแต่ว่าสื่อต่างๆก็ออกมาบอกในลักษณะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องยื่นมากกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะสัก45 ล้านปอนด์อะไรแบบเนี้ยถ้าราคาประมาณนี้กับสกามาก้ามันเป็นไปได้เหรอที่จะมีแค่อาร์เซนอลมันต้องมีทีมอื่นอยู่แล้วและล่าสุดก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่ามีปารีสแซงต์แชร์แมงมีเอซีมิลานบึงเขาบอกว่ามียูเวนตุสด้วยซ้ำไปแล้วถามว่าเขาจะมาเราไหมจริงๆเขาสนใจจะไปอินเตอร์แต่อินเตอร์มันก็ดันเป็นทีมเนื้อหอมไงมันก็มีทีมที่มีนักเตะที่อยากจะไปเล่นให้หลายคนทั้งลูกากูทั้งดิบาร่าอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ข่าวที่เราสนใจทางด้านอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกเนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันจริงขนาดไหนนะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อว่ามีความจริงมันจริงแต่มันจะจริงขนาดไหนไม่รู้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับชินเชนโกเนี่ยมันมีสิ่งที่อยากจะพูดถึงนะเขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ skill ดีมากนะครับอย่างคายวอลเกอร์เคยบอกว่าในทีมแมนซิตี้เนี่ยชินเชนโกเนี่ยต้องติด1ใน3สำหรับนักเตะที่มีเทคนิคดีมี skill ดีอะไรแบบนี้เหนือกว่าทางด้านเควินเดบรอยด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับล่าสุดก็มีพอลเมอร์สันนะครับอดีตตำนานนักเตะอาร์เซนอลได้ออกมาประเมินนักเตะในพรีเมียร์ลีกว่าใครที่อยู่ในลักษณะ underrate มากที่สุดแล้วก็พบว่าชินเชนโกเนี่ยเป็นตัว top เลยใน บรรดานักเตะที่เรียกได้ว่า underrate ที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็นั่นก็เป็นความน่าสนใจเกี่ยวกับชินเชนโก สำหรับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับก็น่าจะเป็นคู่แข่งเป็นแคนดิเดตถ้าเราจะมองว่าเทียบกับชินเชนโก้นะก็คืออาตูเมโลนะครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลที่เล่นอยู่กับยูเวนตุสมกราคมเรามีข่าวว่าจะได้นักเตะคนนี้แล้วแหละนะครับเหมือนคุยกับนักเตะรู้เรื่องละลงตัวละแต่ว่าทางยูเวนตุสเนี่ยไม่ยอมปล่อยสักทีนะแต่ล่าสุดเนี่ยก็ได้ข่าวว่าจากการที่ยูเวนตุสกำลังจะได้พอป็อกบาซึ่ง รายงานเนี่ยบอกว่ายูเวนตุสมั่นใจมากๆที่จะได้ป็อกบาเพราะฉะนั้นถ้าได้ป็อกบาแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะเก็บอาตูเอาไว้เพราะฉะนั้นผมมองว่าทางด้านอาตูเมโลเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะได้มาแต่ต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีทีมอื่นให้ความสนใจเพิ่มเติมมาเหมือนกันนะครับโดยล่าสุดก็มีโมนาโกให้ความสนใจด้วยนะครับเพราะว่าโมนาโกเองก็เสียทางด้าน ชัวเมนี่ไปให้เรอัลมาดริดใช่ไหมนอกจากอาตูแล้วก็มีดานิโลที่ทางด้านโมนาโกมองว่าจะเอามาทดแทนชัวเมนี่แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคนที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างจริงจังทั้งคู่เลยนะครับนักเตะที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างจริงจังอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของแอรอนฮิกกี้ระยะหลังข่าวก็เงียบไปมีข่าวว่าจะได้จะได้จะได้ก็ไม่ได้สักทีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะเชื่อได้ขนาดไหน ส่วนปอโล ดิบาล่านี่ก็มีข่าวจริงจังอยู่พักหนึ่งว่าเอเย่นได้บินมาที่ลอนดอนนะครับมีการคุยกับทีมในอังกฤษไปหลายทีมแต่เหมือนจะมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่ไม่ลงตัวกันก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับทามี่อับราฮัมนะครับซึ่งไปโด่งดังอยู่ที่อิตาลีกับโรม่าก็อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจอยู่พักใหญ่แล้วก็มองว่าเป็น the top priority เป็นนักเตะคนแรกๆที่ให้ความสนใจเลยที่จริงจังจะเอาให้ได้อะแต่มันตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในลักษณะที่เป็น positive หรือว่าเชิงบวกแต่อย่างใดนะครับเมมฟิสเดปายก็อยู่ในเรดาร์นะครับเป็นคนที่อาร์เซนอลก็มองอยู่แหละว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าต้องอาจจะรอคิวท้ายๆอ่ะถ้าไม่ได้กักโปแล้วค่อยว่ากันอะไรอย่างนี้นะครับโมราต้าเองก็อยู่ในข่ายที่อาร์เซนอลสนใจแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลให้ความสนใจด้วย โอเค นอกจากนี้นะครับอาร์เซนอลก็มองไปเรื่อยนะครับก็มีข่าวว่าสนใจจิโอวานนี่ ซิโอเมเน่บุตรชายของทางด้านเดียโก้เซโมนี่ผู้จัดการทีมของแอตมาดริดนะครับแต่ว่าก็ อาจจะยากสักนิดนึงเจ้าตัวมองทีมที่จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอันนี้ก็ได้พยายามจะสรุปให้ส่วนเลาตาโร มาร์ติเนสเนี่ยเป็นคนที่อาร์เซนอลให้ความสนใจมานานแล้วตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับจริงๆตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้วตั้งแต่ลูกากูก็ยังไม่ย้ายด้วยมั้งแล้วปรากฏลูกากูย้ายมาเชลซีเลาตาโร มาร์ติเนสก็เลยต้องยืนทำหน้าที่ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าอินเตอร์จะไปดึงนักเตะคนอื่นเข้ามาแต่มันก็ยังคงไม่สามารถที่จะแซงเลาตาโร มาร์ติเนสขึ้นมายืนเป็น เบอร์หนึ่งของอินเตอร์มิลานได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวว่าลูกากูอยากจะย้ายกลับไปแล้วเลาตาโร มาร์ติเนสก็ไม่อยากย้ายออกดิบาร่าก็อยากย้ายเข้าไปสกามาก้าก็อยากเข้าไปอินเตอร์น่าอิจฉาอินเตอร์จริงๆเอายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเลยไหมนะครับลูกากูเองเนี่ยมีข่าวว่าอยากจะย้ายกลับไปอินเตอร์มิลานแต่ว่าปัญหาก็คือนั่นแหละมันยังไม่ลงตัวสักทีค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยรับกับ เชลซีค่อนข้างเยอะแล้วเชลซีก็ซื้อมาแพงอินเตอร์มิลานก็ไม่อยากจะซื้อกลับด้วยราคาที่แพงขนาดนั้นค่าเหนื่อยแพงด้วยมีการเจรจาเพื่อที่จะลดค่าเหนื่อยกันทำไมผมต้องพูดถึงกรณีนักเตะของทีมอื่นที่จะย้ายไปทีมอื่นด้วยนะครับมันมีข่าวลือว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลหายากจริงๆลองลูกากูไหมมันมีการเล่นข่าวนี้ด้วยว่าอาร์เซนอลเอาลูกากูไหมอย่างนี้นะครับอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลว่าไงถ้าเราอยากได้ลูกากูกด9ถ้าไม่อยากได้กด0นะครับลองดูแฟนอาร์เซนอลลองโหวตกันมาแล้วกันนะครับ แต่คาเวิร์ตเลวินเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลคงไม่อยากได้นะครับจริงๆมันก็แหมลูกากูก็เคยเล่นกับเอเวอร์ตันนะแล้วคาเวิร์ตเลวินก็เคยเล่นกับเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นกับเอเวอร์ตันอยู่แล้วก็พาทีมรอดตกชั้นมาด้วยนะครับประตูของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นประตูที่สำคัญด้วยจะกลับมาหรือยังนะครับเอาจริงๆแฟนอาร์เซนอลต้องเตรียมใจไว้หน่อยผมว่าเราหายากเหลือเกินกองหน้าเบอร์9เนี่ยเป็นไปได้เราอาจจะได้คาเวิร์ตเลวินก็ได้นะครับผมค่อนข้างมีลางสังหรณ์นะครับต้องขอโทษแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยผมเชื่อว่ามีหลายคนไม่ค่อยอยากจะได้คาเวิร์ตเลวินแล้วก็อัลวาโร โมราต้าสองชื่อนี้แฟนอาร์เซนอลไม่ค่อย happy นะครับ เอาละยังไงก็ตามข่าวต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้ยืนยันหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามันมาจากฟาเบริโซ โรมาโน่เนี่ยเราต้องเชื่อไว้สักนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่ยชื่อเขาเราค่อนข้างที่จะสบายใจได้ยังไงก็ตามมันมีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอยู่ไม่ขาดแหละสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็นักเตะที่เป็นเป้าหมายริชาร์ลิสันเองตอนล่าสุดเนี่ยผมก็เสนอมา 2-3 วันแล้วล่ะว่าเขาสนใจที่จะย้ายไปสเปอร์แต่จากข่าวที่วลาโฮวิกบอกว่าไม่เคยคุยกับอาร์เซนอลเพราะข่าวนี้เขาบอกว่าทางด้านริชาร์ลิสันบอกคุยกับสเปอร์ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมดนะครับรอยืนยันก่อน นอกจากนี้เราก็มีข่าวกับราฟินญานะครับซึ่งพอริชาร์ลิสันมีข่าวว่าจะไปสเปอร์มันก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลก็เล็งทางด้านตัวรุกตัวอื่นราฟินญาก็เป็นทีมชาติบราซิลเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องฝีเท้านี่ไม่ต้องห่วงมีคนเอาไปเทียบกับอเล็กซิสซานเชสด้วยนะครับตัวที่เราให้ความสนใจมานานแล้วก็ตอนนั้นราคาสูงตอนนี้ราคาตกลงมาแล้วนะครับอาจจะมีการทำงานอยู่เบื้องหลังเราอาจจะไม่ทราบนะครับผมเชื่อว่า UR ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่นะครับเพราะว่าด้วยสัญญาที่เหลือไม่มากก็ทำให้ลียงเนี่ยทางเลือกน่าจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้อาร์เซนอลก็ยังมองไปที่ทางด้านของ ตัวรุกทีมชาติเบลเยียมของไบรตันนะครับอย่างทางด้านทรอสซาร์แต่ก็เป็นข่าวที่กระแสเรียกว่าค่อนข้างเบาบางนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญกับข่าวนี้มากก็แล้วกัน ส่วนข่าวนี้มีการนำเสนอกันค่อนข้างหนาหูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอเซนซิโอมันไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลหรอกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอย่างที่ได้เคยพูดไปแต่ว่าล่าสุดมันมีความคืบหน้าว่าทางด้านเปาโล มัลดินีนะครับผู้บริหารของเอซีมิลานเขาเนี่ยก็ได้โทรไปคุยกับอันเชลตินะครับผู้จัดการทีมของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเกี่ยวกับการย้ายตัวของอเซนซิโอก็ต้องติดตามกันนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอซีมิลานเนี่ยจะยื่นเงื่อนไขที่ทางด้านอเซนซิโอเนี่ยสามารถรับได้หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโอกาสลงเล่นเพราะว่าตอนนี้เอซีมิลานเนี่ยก็มีข่าวสนใจสกามาก้าด้วยแล้วก็เพิ่งจะได้โนอาแลงแล้วก็มีเลอา ซึ่งก็เป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสก็จับจองพื้นที่อยู่ไหนจะมีชิรูไหนจะมีอิบราฮิโมวิชด้วยก็ผมว่าอเซนซิโอก็ต้องคิดถึงเรื่องของการลงสนามเพราะมันมีฟุตบอลโลกรออยู่อาร์เซนอลเราก็ยังคงได้ลุ้นอยู่แหละนะครับก็ลุ้นกันต่อไป ส่วนทางด้านของ SMS มิลันโควิชเซวิชก็มิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียคนนี้นะครับซึ่งเล่นอยู่กับทางด้านลาซิโอได้รับความชื่นชมอย่างสูงนะครับในวงการในวงการสื่อนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของหลายทีมก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจแต่ว่าเจ้าตัวไม่น่าจะสนใจที่แปลกมากเลยถ้าเกิดเขาไม่สนใจแมนยูเขาสนใจอาร์เซนอลไหมเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ผมเพิ่งนำเสนอไปว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่าสนใจจะเล่นกับทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นแต่ข่าวก็ยังไม่เลิกเล่นนะล่าสุดนี้ก็เสนอว่าทางด้านเอเย่นเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าตัวได้ย้ายทีมแต่จะย้ายไปไหนล่ะนะครับก็มีข่าวว่านิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลกำลังแย่งลายเซ็นกันอยู่ก็ขอให้ได้นะครับขอให้ข่าวนี้เป็นจริงก็แล้วกัน นอกจากนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจเจอร์โบเว่นด้วยก็ดีนะครับได้มาการแข่งขันในทีมอาร์เซนอลก็จะได้สูงขึ้นผมก็มองว่าทางด้านเจอร์โบเว่นเนี่ยถ้าไม่ A ก็ต้อง B บวกกันแหละนะครับก็ต้องเข้ามาแล้วยกระดับอาร์เซนอลได้แน่นอนแต่เพียงแต่ว่าจะได้เหรอนะครับถ้าจะได้มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้คือทางด้านเวสต์แฮมนี่สนใจเปเป้อยู่ด้วยเหมือนกันเพราะแลกกันไปเลยนะครับจริงๆอยากให้อาร์เซนอลได้คนนี้มากเลยนะครับอยากให้ยื่นจริงจังกับทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเล่นอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกยิงประตูได้โคตรโหดนะครับก็เล่นหน้าเป้าก็ได้ริมเส้นก็ได้แต่ว่าถามว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างจริงจังไหมตอนนี้ก็ยังแต่มันมีข่าวว่าเอ็นคุนคูกำลังจะต่อสัญญากับไลป์ซิกแล้วก็ในสัญญาเนี่ยมันน่าจะมีการใส่ release clause หรือว่าเรื่องของค่าฉีกสัญญาเอาไว้ด้วยนะครับประมาณสัก50ล้านปอนด์นะครับเมื่อวานผมก็เพิ่งเชียร์ไปวันนี้ผมก็เชียร์ต่อนะครับ หลายคนถามว่าอาร์เซนอลเซ็นใครบ้างหรือยังก็ประกาศนะครับอย่างเป็นทางการอาร์เซนอลเซ็นมาควินยอสนะครับนักเตะดาวรุ่งจากเซาเปาโล ซึ่ง อายุ 19 ปีลงสนามให้เซาเปาโลไปแล้ว 33 นัดคว้าแชมป์กับทางด้านเซาเปาโลมาด้วยนะครับก็มีดีกรีใช้ได้นะครับมันทำให้ผมนึกถึงแซช กิเนบี้นักเตะอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่แต่ว่าถามว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำไมยังไม่ได้แซช กิเนบี้สักทีนะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปอาร์เตต้าก็คงยังต้องรอต่อไปนะครับข่าวที่เจ้าตัวหัวเสียเนี่ยจริงไม่จริงยังไงผมว่ามันต้องมีมันต้องมีบ้างนะครับอาจจะไปบ่นกับใครแล้วก็นักข่าวไปได้กลิ่นมาหรือเปล่านะครับ มาที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแถมกันมาหน่อยทีมสุดท้ายที่น่าจะได้ไปเขาว่ากันว่าเป็นทีมที่31ไม่รู้สุดท้ายหรือยังก็คือทางด้าน ออสเตรเลียนะครับโดยก็ดวลจุดโทษเอาชนะทางด้านเปรูไปโดยคนที่ได้รับความชื่นชมอย่างสูงก็คือผู้รักษาประตูสำรองนะครับที่ลงมาเซฟจุดโทษโดยเป็นการเปลี่ยนลงมาในนาทีที่120ด้วยนะครับก็ ผู้คนก็ค่อนข้างออกมาชื่นชม ทางด้านผู้จัดการทีมของออสเตรเลียที่ตัดสินใจในครั้งนี้แบบนี้นะครับ แล้วเอเชียนคัพรอบ qualify ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีการแข่งกันในวันนี้นะครับโดยก็อาจจะเริ่มกันตั้งแต่ 11:30 นแล้วนะครับฟิลิปปินส์จะเจอกับทางด้านของปาเลสไตน์ถ้าเกิดฟิลิปปินส์ไม่สามารถชนะได้เราก็อาจจะเข้ารอบไปเลยเพราะว่ามันเหมือนเราก็น่าจะอย่างน้อยได้เป็นอันดับ2ที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปรอผลที่เราจะต้องเจอกับทางด้านของอุซเบกิสถานในเวลา 4 ทุ่มคืนนี้นะครับยังไงแฟนบอลก็อย่าพลาดนะครับเราคงไม่ได้อยากจะดูแค่ผลการแข่งขันก็คงจะอยากจะดูเกมว่าทีมชาติไทยเนี่ยมันมีพัฒนาการยังไงบ้างเล่นแล้วสู้ทีมระดับ top ของเอเชียได้ไหมนะครับจะได้ไปบอลโลกกับเขาหรือยังยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ArseNaL ดิคับด้วยนะครับช่วงนี้ก็หลายๆคลิปเนี่ยก็ขึ้นระดับ หมื่นวิวแล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับก็จะได้ รู้สึกว่าตัวเองก็มาถูกทางแล้วจะได้หาข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะมาฝากกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆ